สวยมากทุกคน รีวิวถุงจุ่ม Dasique สิบชิ้น มาแกะกัน ได้ตัว rare มา สอง อัน รุ่น Starry Night Dasique ศูนย์หนึ่ง Clear Star Starry Night Shadow Palette เบอร์สอง
โอ้โหไม้มันสั่น
น้อง Summer Coral สวยทุกสีเลยอ่ะ Dasique เฮ้ยน่ารัก Glitter Powder
ไปทำเองก็ได้
Golden Flower สวยปะคะ ครีมโซดา สีสวยหนู Melty Candy Balm สวยนะ Water Blur Tint เอ้ย จึ้งจะละอึ้ง Mood Painting Lip and Cheek เบอร์ศูนย์สองเติมแก้มซะหน่อยดีไหมเนี่ย
มีซากุระ
เบอร์สามสิบ Cherry Blossom นะจ๊ะ เป็นการจุ่มที่happy มาก บ๊ายบาย